ก่อนหน้านี้ไปเจอน้องพายุมา
อ่ะ พายุมา moment น่ารักมากพี่ยุ
อ๋อ เราอะเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
คือตัวเองไม่มีลูกไง ตอนนี้นั่งดูลูกคนนู้นคนนี้คือดูจนฝันถึงอะไม่ว่าจะเป็นพายุไม่ว่าจะเป็นแป๋วแหววเนี่ยคือแบบคือดูเอาไปเก็บไปดูจนฝัน
เออ ค่ะ อืม
คือเราเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วเราชอบ แล้ววันนั้นมีความรู้สึกว่าจะได้ไปอัดรายการสามแซ่บแล้วก็คิดอยู่ว่าวันนี้จะได้เจอพายุกับสายฟ้าไหม
อ่า ค่ะ
แล้วก็ได้เจอแต่ว่าวันนั้นเนี่ยสายฟ้าเขาขึ้นรถไปก่อน แล้วก็ตัวเองก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วแล้วได้ยินว่าเขากำลังจะไปก็เลยวิ่งออกมาอย่าเพิ่งไปรอก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
พอเจอปุ๊บขอกอดหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
คือเขาก็เดินมาแล้วเขาก็ทิ้งตัวเลยอะทิ้งตัวแล้วซบอะอะไรจะขนาดนั้นคือน่ารักมากขอหอมหน่อยได้ไหมครับขอหอมหน่อยได้ไหมครับเขาก็แบบเขินๆแล้วแล้วก็ให้หอมแต่โดยดี
เออ เออ โอ้ย เออเออเออ
น่ารักมากค่ะ
เออ
เจอแล้วชอบกว่าเดิมเลยไหมคะพี่
เออ รักเลยคือแบบว่าชอบอุ้มกลับบ้านเลยดีไหมอืมน่ารักมากค่ะ
<laughs> เออเออไม่คอพับคออ่อนอะไรขนาดนั้นนะคะพายุอ่ะพี่ยุ้ย
เออเขาน่ารักไงแล้วเขาก็เขินนะแล้วเราก็แล้วเราจูบเขาในลิปสติกเราก็ติดแก้มเขาไงเราก็จะเช็ดออกเขาก็เขินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออ
นี่คือสมัครเป็นแฟนคลับตัวยง
อืม
เดี๋ยวนะ
ใช่แล้วจริงๆอะชอบเขาอยู่แล้วดูคลิปดูอะไรเขาตลอดคือดูเขาก็ก็ยิ้มแล้วว่าก่อนนอนจะดูคลิปเขาพวกเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อย่างเมื่อกี้ที่พี่ยุ้ยบอกว่าถึงขั้นแบบเอาเก็บไปฝัน
อืม
ฝันเลย
เลยเหรอ
ฝันเดมี่นี่ฝันถึงบ่อยมากฝันถึงขนาดพี่ธันไปบอกพี่แมทว่าเฮ้ย
โอ้โห
ยุ้ยอะฝันถึงเดมี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่แมทก็อุ้มกลับบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเวลาพี่พี่ธันเขาไปซ้อมมวยเขาก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปเดมี่ส่งมาให้ยุ้ยอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยเจอน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ ค่ะ
อย่างนี้มันยิ่งกระตุ้นความแบบอยาก
อืม เนาะความอยากมี
อยากมีใช่ไหม
อยาก
ไหมคะ
อยากมีตอนนี้ดูลูกคนอื่นไปก่อนอื
เออ
ม
อันนี้กลับมารับอีกมันกลับมารับละครอีกมันยิ่งทำให้แผนไว้ว่า
<laughs>
เลื่อนไป
เลื่อนไป
อืมด้วยด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยงานด้วยตอนนี้ยังแบบการคือเยอะมากๆแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเลื่อนไปก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยใจก็ยังไม่พร้อมด้วยใจหนึ่งอะอยากมีนะแต่ใจหนึ่งก็แบบเป็นคนทำงานแล้วไม่เคยแบบไม่เคยหยุดไม่เคยอะไรเลยมีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราท้องเราก็ต้องแบบต้องหยุดงานต้องอะไรยังแอบคิดถึงอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนขอเวลาอีกสักปีหนึ่งสองปีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ธันโอเค
อืมเออ
พี่ธันเขาก็โอเค
คือก่อนหน้านี้เหมือนพยายามกันอยู่แล้วก็คือถอดใจแล้ว
พยายามจริงๆอะตั้งใจไปฝากไข่เพื่อที่จะแบบเก็บเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็ก็มีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝากไข่ถ้ามันไม่สำเร็จก็เดี๋ยว
ฝากไข่ อืม ค่ะ ค่ะ
ปล่อยตามธรรมชาติอะไร
เออจริง
อันนี้ไปฝากแล้วใช่ไหม
ไปฝากมาแล้วแต่ว่ายังไม่สำเร็จ
อืม
อ๋อ
อื
อื
ก็คือ
ม
ม
ต้องฝากเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
คิดอยู่ว่าอาจจะไม่ฝากแล้วอืมพี่ธันเองเขาก็ไม่อยากให้เราไปเออไปเจ็บตัวหรือว่าต้องไปฝากอะไรเงี้ยถ้าไม่เป็นไรมีก็คือมีถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยไปตามธรรมชาติคิดว่าเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญมากกว่า
เออเออ
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ยุ้ยที่มันฝากไม่สำเร็จมันไม่
อืม
ยุ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าอย่างยุ้ยเนี่ยยุ้ยทำงานหนักมา ยี่สิบ ปีเต็ม แล้วก็แบบดราม่าทำงานหนักนอนน้อยเครียดร้องไห้กับละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม
มันก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าจะมีนี่ต้องแบบต้องสบายๆต้องหยุดงานต้องกินต้องอัดทุกอย่างคือแบบบำรุงแบบสุดๆเพราะฉะนั้นตอนที่ยุ้ยไปทำเนี่ยร่างกายยุ้ยอาจจะยังไม่พร้อมจริงๆถ้าจะไปทำจริงๆอะต้องเบรกทุกอย่าง
เออเออ ค่ะ อืม
หม่ำเลยไข่วันละแบบเจ็ดแปดฟอง
อืม
ออกกำลังกายคือทุกอย่างต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ยยุ้ย
แต่เราก็หยุดงานไม่ได้
อืม อยู่ไม่ได้
รู้สึกว่าทิ้งงานไม่ได้จริง
<laughs> อยู่
แต่ตอนที่จะไปฝากนี่คือแบบก็อัดยาบำรุงนะแต่มันก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม
แสดงว่ามันเกิดจากสุขภาพของเราปะ
ด้วยสุขภาพด้วยอายุยุ้ยก็อายุละอายุก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนอนก็น้อยพักผ่อนก็น้อยอะไรเงี้ยทำงานก็หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ณอารมณ์ตอนนั้นเรานอยไปเลยไหมพี่ที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าจะไปฝากอะไรเงี้ย
อืม ไม่เคยคิดเลยนะว่าเฮ้ยเราแบบเราแข็งแรงอ่ะเราแข็งแรงเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อืม
แล้วก็ทำงานมาตลอดแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเอ้ยตัวเองอายุมันจะมีผลนะนี่คือเรื่องจริงเลยนะว่าไปฝากคือแบบเพื่อนที่ไปด้วยกันคือมีไข่เยอะมากแต่เรามีไข่แบบฟองเดียวสามฟองแล้วใช้ได้ฟองเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยจริงเหรอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเหรอเออไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะเป็นแบบนั้นถ้าไม่ไปตรวจก็คือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คุณหมอก็บอกไม่ต้องเครียดนะมันเป็นเรื่องปกติมีน้อยแต่ถ้าไม่ได้คุณภาพก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ตอนนั้นก็ใช้ได้ก็คุณหมอก็ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบเออก็ไม่สำเร็จแค่นั้นเอง
อืมจะแบบเนาะ
พี่ธัญให้กำลังใจยังไงบ้างพี่
พี่ธันเขาสงสารยุ้ยมากกว่าเขาสงสารตรงที่เราต้องแบบ
อืม
เจ็บ
ถ่ายถ่ายละครอยู่ต้องมานั่งฉีดยาตัวเอง
เออ
ถ่ายถ่ายอยู่เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงขอแป๊บนึงนะคะไปนั่งฉีดยาบนรถอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
แล้วก็ต้องแบบกินยาเยอะต้องบวมต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำแล้วถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะมีมีแน่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้กำลังใจแบบนี้มากกว่า
อืม อืม
แสดงว่าตอนนั้นเราก็สู้มากเหมือนกัน
อันนี้ก็
ก็พยายามอยากจะให้มันแบบครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ้ยรู้ว่ามันยากอื
ค่ะ อืม
ม
แต่ก็เชื่อมั่นในพี่ธัญแน่นอน
ก็เรียกว่า
เชื่อมั่น
ว่า
เชื่อมั่นในพิธานแล้วก็เชื่อมั่นในบุญของเราอะถ้าใครที่จะได้มาเกิดเป็นลูกเราก็ต้องมี
เออ
เออจริงๆมีไปขอไหมคะพี่ยุ้ยหรือว่าไปแบบว่าพึ่งแบบนู่นนี่นั่น
อืม ถ้าจะ ยังยัง ยังค่ะเดี๋ยวตั้งใจคิดว่าถ้าแบบไปพร้อมแล้วจริงๆปีนี้ต้องมีแน่ๆอะไรเงี้ยก็จะเดินหน้าเต็ม
อืม อืม
steam เหมือนกันเจ็บจริงๆเจ็บแค่นี้มันเล็กน้อยมากสำหรับยุ้ยนะแต่มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถ้ามันพร้อมจริงๆก็ค่อยว่ากันอะไร
อืม
คือคือเหมือนเราท้อไปแล้วแล้วก็เลยหันมาทำงานโฟกัสที่งานก่อนแล้วค่อย
เงี้ย
ถอดใจหรือไงคะ
ค่อยมีกำลังอะไรอย่าง
อืมจริงๆอะ
พี่ยุ้ย
เงี้ยหรือว่า
ไม่ท้อเลยนะเพราะว่ายุ้ยคุยกับคนเยอะมากบางคนทำสิบรอบ
อืม อืม
บางคนทำเจ็ดแปดรอบยุ้ยรอบเดียวยุ้ยถือว่าเล็กน้อยมากแล้วอย่างที่บอกอย่างไอ้เรื่องเจ็บตัวเรื่องอะไรพี่ธัญเขาอาจจะมองแล้วเขาสงสารเราแต่สำหรับเรายุ้ยมีความรู้สึกว่ามันเล็กน้อยมากสำหรับยุ้ย
อืม
มันไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เออมันก็ยังแบบอืมในเมื่อเราก็ยังไม่ได้มีตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นยุ้ยจะคิดมาเสมอว่าถ้าใครมีบุญจะได้มาเกิดเป็นลูกเราอ่ะมันจะมีมันก็ต้องมีแต่ถ้ามันไม่มีนะต่อให้เราพยายามแค่ไหนทำเป็นร้อยรอบมันจะไม่มีมันก็คือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดซะแบบนี้เพื่อความสบายใจมากกว่า
อืม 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 มี limit ไหมคะพี่ยุ้ยว่าปีหน้าถ้าไม่มีก็ไม่อันนี้ละ
ไม่มีก็ไม่มีแล้วถ้าไม่มีก็ไม่มีแล้ว
อืม
ทำ
แต่ก็คือ
ก็อยู่
ค่ะ
ปล่อยตามธรรมชาติ
ทำไมถึงปีหน้า
ก็ปล่อยตามธรรมชาติ
ทำไมถึงไม่มีเราไม่มีแล้วคือด้วยอายุหรือว่าคือตัดว่าตัดสิน
<laughs> ไม่รู้จะทำยังไง
เออเออ
ใจว่าพอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถ้ามันไม่มีก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติก็คุยกันแล้วว่าอยู่กันสองคนก็มีความ
อืม
ค่ะ
สุขลูกหลานก็เต็มบ้านหมาแมวก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
ให้กำลังใจตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจะมีวิธีแบบว่าอุ้มบุญอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่
ไม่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 ดีกว่าเพราะถ้าอุ้มบุญจริงๆยุ้ยมีหลานที่ยุ้ยเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมมีอะไรก็มีอยู่แล้ว
อืม อ๋อ อ๋อก็อาจจะ
แต่แค่เราอยากจะได้ลูกที่เป็นของเราเองมากกว่า
อืม เห็นไหมโอเคค
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
่ะ ค่ะพี่ยุ้ยอินเสิร์ต